อื้อหือ โอเค สวัสดีครับ ผมชื่อ Isamu อยู่เกม metro สองพันสาม เอาละ กด E ครับ อืม อันนี้เล่นภาครีเมคเลย redux ภาค redux อะ redux เลย redux นะ เอาละ เสียงดังไปหน่อย หรือ โอเค อัดอยู่นะ เอา ซับ โอเค เปิดไว้อยู่ มีเสียง เอา English Gamma เอาแค่นี้พอ ส่วนวิดีโอขอปรับก่อนนะ High มา Very High อ่ะ โอ้ เอาแค่นี้พอ ต้อง กดโอเค ไม่ต้อง ไม่ต้อง อือหือ เอาละ New Game โหมดสปาร์ตันหรืออะไร อ่ะ สวาย อันนี้มี Ranger Hardcore เอาละ <laughs> Normal ไม่เอาละ Normal หาว่าเราเล่นกระจอก <laughs> Hardcore Hardcore ไหม Hard อันนี้ Combat กระสุนก็จะ เอา Hardcore กัน เอาละ
The tunnel
เดี๋ยวเช่าไปป้อมปืน
grew colder. Miller and I were close to the surface now.
เป็นสีแดง กำลังไปออกไปจาก
Soon we would climb up into the howling wind
พื้นที่ เส้น ทางที่อันไกล โพ้น
to fight our way through whatever nightmares were waiting there.
ไป ส่วนเป็นอะไรที่กลาง คืนที่ดู
My long journey was nearly at the end.
โหดร้าย At the end
But would I have the courage,
ส่วนเรามุ่งหน้าไปที่
the will to see it through?
เอาละ อืม
Hey,
เฮ้ยอาเทียม
Artyom. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this?
เรา กำลังไปถึง บ้านนะ ทาง ที่เราจะได้จบจบสักที
Not knowing whether we were about to save our world
เราอาจจะ ไม่รู้ว่า เราจะช่วย โลกหรือไม่
or send it straight to hell.
แสงกำลังพามาเราอยู่ เอาละ เอาละ เฮ้ยเฮ้ย เกาะแน่นๆ อื้อหือ เออ เกือบละ
We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom.
โอ้ อาเทียม นายไม่เกือบเลย นายเป็นทหารที่สุดยอดมาก
Shh, тихо, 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 тихо.
W W อันนี้อะไรอะ
Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover.
อ๋อ อะ อันนี้ ขอดูดิ อ๋อ เอ้า อ๋อ เฮ้ย ตึก ตึก โอ้
Open the door.
เปิดประตูหน่อย
I'll cover you.
เปิดประตู ให้เราเปิดประตูเหรอ โอ้ โอ้โห
Shit is almost breaking down here.
เปิดแมนนวลกัน
Use the auxiliary hand system to open the gate.
โอ้เช่ ดูเหมือนจะพังแล้วมั้งประตูเนี่ย control โอเค ขอบคุณครับ อันนี้แหละ
Artyom,
อา เทียม
check those crates for ammo and med.
นายไปเช็คกระสุน ตรง medium pack medium pack เหรอ นี่อ่ะ
Ready, Artyom?
โอ
Follow me.
้ ฟารามี ตามฉันมา เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ขอเปิดดิ มีอะไรบ้าง อยากจะรู้ อ๋อ มีไฟ โอเค ของ จัม จัมคือกระโดดใช่ไหม เฮ้ย อย่า กระโดดอย่างกับไมครับ มาดูดิ ข้างล่างมีอะไรบ้างนะ ไอ้เขียวๆมันคือเห็ด เอา ฮึบ
Okay.
โอเค
Up we go.
ไป ขึ้นไปเลย โอเค อ๋อ แบตกำลังชาร์จอยู่
Mm-hmm.
โอ้โห
Seems like nobody's home.
กับโอ้ ว่า
Before we hit the surface, put your gas mask on.
อา จีแล้วโอเค
Without it, you'd be like a goldfish outside the pool.
แถวนี้มีกัมมันตภาพรังสี นายต้องใส่หน้ากากไปด้วยนะอาเทียม
This is the Korolev Performance Room.
ฟังสัญญาณไฟเตือน
It's very close to the tower.
จาก ไอ้ตรงนั่น
Load your weapon!
อืม เล็งปืนไว้ก่อน
Suki,
ดูกะ
here they come.
โอ้ไม่ เข้ามาเลยใช่ไหม เอามาเลย ไหนไหน ยิงอัดหน้า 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 เฮ้ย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  เฮ้ย คิวลิ่ง โอ้โหกระสุนจะหมดแล้ว เฮ้ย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 อะไร
Let's give it a pull.
โอ้มันล็อกก็นะ อ่ะช่วย
Okay, Artyom, you ready?
อาเทมช่วยหน่อย
Pull!
โอเค
А ну-ка, а ну-ка!
เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
Let's move out.
อ่ะออกออกเข้ามาได้ มิส โอ
And here it is, Artyomushka.
้ ถึงจุดปลายทางแล้วอาเทียม
Come in. Over.
เขาไม่
Come in. Over.
เข้ามาเลย over มาเคลียร์ over
We're at the tower. I repeat, we're at the tower.
รอถึงหอคอย
Did the group move out?
แล้ว
Over.
over จากตรงโอเค เราเรากำลังไป over
Roger, we'll contact you again when we're at the top of...
Roger โว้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  เกือบโดนชนนะ <laughs> เกือบโดนชนไปต่างโลกแล้ว อ๋อ
Glad to see you, Colonel.
อ้าวอ้าวถึงแล้วอ้าว
Did you hear that?
เอาละ
Listen.
ดูเหมือนมันจะเป็น นรกเลย
What the hell is it?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Form a circle!
โอ้ยมาละ หลบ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  โอ้ดูเหมือนมาเลย
Watch your backs, boys.
โอ้ยอย่ากลับไปลองมากลับไปก่อน
This is gonna be tougher than the library.
โอเค ระวังหน่อยนะ ตรงนี้มันอันตราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยิงยิงยิง โห โอ้ย โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า คุ้มกันหน่อย ไอ้ป้อมปืนมันยอมคุ้มกันเลยคุ้ม คุ้มกันหน่อย โอ้ยอ้าย โอ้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  พี่
Demons!
เฮ้ยปีศาจ หลบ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  โอ้ยโอ้โห โอ้โห ไม่เหลืออะไรเลย โอ้โห
Life was never easy in the tunnels,
โอ้ชีวิตเรา
but it was our home.
เป็นอะไร ที่ง่าย
There was comfort in its routines, in
เหมือนส่วนในบ้านเรา
seeing the same people day after day.
มี ผู้คนที่หน้าตาเดิมๆ คนที่รู้จักเท่านั้น
But since the mutant attacks had escalated,
ดูเหมือนว่า
fear ruled the station.
ฟิล แล้ว
I had just turned twenty
พวก ฮันเตอร์ต่างๆ
and could never have imagined what would follow on the morning that my stepfather's friend Hunter
คนคนที่แปด ฮันเตอร์
arrived at the barricade.
เบริกิเอาละอืมอันนี้เราอาจจะภาพไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่โอ้ยสโตนเฮนจภาพวิวเมื่อเอามาจากไหนกันแน่ภาพถ่ายเหมือนของจริงเลยตึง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 เนี่ยมอสโกเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้
Artyom!
เอาเทียม
<laughs> Awake at last, I see.
ฮันเตอร์เรียกตัวนายกัน
Hunter's on his way in. He should have news from the other stations.
เขามา แล้ว
Come on.
เขามาโอเคเรียกใช่ไหมอันนี้กีตาร์ปิดไฟไฟยาชเอาอุ๊ย <laughs> ลองให้
Let's go, Artyom.
อ่ะมา
Pigs,
โอ
disease.
้
I've been through worse, and I'm not giving up.
เอาละ
What's your
Alex.
อะไร
Yes, Nikolai?
โอเค
The station can't survive much longer if these attacks don't stop.
ดูเหมือนว่า จะไปสถาน ที่พวกเขาร้อนหยุด
We must do something.
ดนตรีเขาไม่ได้
What more can we do?
โหดเชน <laughs> เด็กร้องไห้
We'll see what Hunter says.
โอ้ เหมือนฮันเตอร์เคยพูดเอาไว้ <laughs> เอาละ
Hello, Artyom.
อ๋อฮัลโหล เทียมไม่คน
Everything will be fine.
รู้จัก
Another patrol was attacked last night.
The hospital's full.
อ่า อ่า
The
เอาโรง พยาบาล
Let's go, Artyom.
situation's under control.
ไปเอาเทียม
What about Alexei? He was at the outpost.
No visitors.
เอาวีแต่เป
Pieter!
แต่
Leave him alone. He's been wounded. Oh, that's you.
อ๋อเข้ามาได้
Alexei is in the back. Has anyone seen him? The captain said he was okay, but... Come on, Alex.
อ้าว มาเลย
Hello, Artyom.
อ้าวฮัลโหลอาเทียมมีอะไรบ้างวะ
How are the wounded?
โอ้คนป่วย
Uh, not much improvement.
ดูดิ Tower อ๋อเป็นในโน้ตว่า เมื่อวานก่อนคุณในจะ เมื่อออกเดินทางเขา ส่วนทางน็อตก็เป็นป้อม ป้อมปืนก็เมื่อก่อนก็เกิด เมื่อหมีจะ พยายามจะฆ่า อันนี้จะเป็นเอกสารสำคัญ เหมือนเขาอาจจะเจอพวกพันธมิตรเขาก็กลับไปส่งพันธมิตร โอ้ เลยเลยชักชวนเพื่อน ให้มาแบบ หมายถึงว่าเจ้าดักวัน เป็นสิ่งที่แบบ เหมือนเขาอะ สามารถวิ่งได้แม้ มีพลังเหนือกว่าผู้คนไม่สามารถหยุดการโจมตีได้ เราก็ไม่อีทั้งโจมตีเราไม่สามารถต่อกรมันได้ สารที่ต้อง ผู้คนเขาอาจจะฟังภาษาคนได้อาจจะเป็นสิ่งชีวิตที่ ลึกลับ ซับซ้อน ทางสเตชัน เขาเลย หาวิธีต่อกร ส่วนเขาก็ไม่สมหวังกับ ในสุดอะไร ว่า The Father and Head The Head ในในหัว หัวสถานที่ที่เป็นอะไรที่คือเขาสมหวัง medical อ่ะ ส่วนก็เพื่อนเก่าก็เป็นฮันเตอร์ เขาสามารถช่วยเราได้ เป็นสปาร์ทัน คอยออกทำหน้าที่ออกคำสั่ง แล้วก็สงคราม ก็เป็น อืม บัตเทอร์ฮูดเวิร์ม เซิร์มเวิร์ม เขาคอยป้องกันเหล่าพวก metro ป้องกันจากภัยอันตราย แต่เขาว่า เขาจะรับมือต่อก่อน ทางรับมือต่อกรกับดาร์กวันก็ เป็นอะไรที่ สาหัสนะ
Two died this morning.
โอ้ ดูเหมือนจะตายไปแล้ว มั้ง
The Dark Ones do not kill outright,
ดาร์กวันเราฆ่ามันไม่ได้หรอก
but they damage a victim's mind.
ดูเหมือนว่าจะสร้างความเสียหายมันได้นะ
Sooner or later, this leads to death.
ซึ่งเขาตายแน่ๆเลย
I, I can't, I, I can't reach.
ค่อยๆอ่านเนี่ย
Wait.
เว้ย
Keep away from me!
มันมี เออเออ ว้าวมีอะไรบ้าง อืม เฮ้ย What the hell นั่นใครเนี่ย
It's Hunter.
ฮัน เตอร์เปิดประตู
Mutants don't knock first. Open the damn gate!
เดี๋ยวมิวแทง ไม่รู้หรอก อ๋อลุงคนนั้น มาแล้ว โอ้โห เต็มยศเลย
Welcome to Exhibition, Hunter.
อ่า welcome นี่กลับมาเลยฮันเตอร์
Thanks. Now close your gate.
อ่า ขอบคุณมากที่เปิดประตูให้เรา
It's been a long time, Hunter.
เป็นอะไรที่เวลายาวนานนะ
Good to see you, Alex.
อ่า ดีมากอ้าวฮัลโหลอาเทียม
Hello, Artyom.
So, Hunter,
ฮัน เตอร์
what's happening in the outside world these days?
เมื่อ ไอข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเมื่อก่อน
Not much. Most of what I hear is about Exhibition
ดูเหมือน ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
and the undead infesting the tunnels.
มีทั้งคนตายไปหมดแล้วแล้วก็ป้อมปืนไปด้วยผู้ทำลาย
Artyom,
อาเทียม
I met a trader selling old postcards of New York City.
นาย trader ได้ไหม
I thought of your wall.
ของเก่าอ่ะ เขาได้คือนิวยอร์กอ๋อ
These are not the usual mutant creatures.
เนี่ย นิวยอร์ก
This is something else.
โอ้นะโอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Something much worse.
อืม
Dark ones.
Dark One
Well, whatever in hell they are, my order has a motto.
ไอ้นั่นน่ะ ดูเหมือนว่า
If it's hostile, you kill it.
ไอ้สับให้เราฆ่า
Dark ones do not...
เอลเอเมชั่นมีบุกรุกเข้ามา โอ้แย่ละ ดูเหมือนว่ามันบุกเข้า ถึงในบ้าน
Kirill, take your group to the tunnels.
อ้าวป้อมปืน
Alex,
Hunter and I...
ตั้งป้อมอเล็ก
we must stay here and defend the hall.
นาย คอยคุ้มกันหน่อย
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
เอาเทียม เอาเทียมเอาอาวุธมา โอเค
Damn, they never come this far into this station.
เตรียม ระวังนะ
It's the hospital.
ได้กลิ่นเลือด
They smell the blood.
ในห้องพยาบาล สวยแล้วล่ะ เกมเลื่อนถึงห้องพยาบาล มีปืนด้วย เฮ้ย นี่เนี่ยยิง เฮ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่ยิง ยิงอัดหน้า ยิงอัดหน้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงอัดหน้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  อือหือยิงอ่ะยิงก่อน เอ้ย ยิงยิง
Artyom,
รู้โอ้ ย
are you all right?
นายโอเคเปล่า โอ้
Of course.
ยเกือบตายยิง เข้าตา
He's a dead-eye shot, this one.
ยิงตาจนตายเลย
No dark ones here.
อ๋อไม่มีดักวัน
Just the usual tunnel trash.
ต้องเปิดดู เหมือน ว่า
Even when you don't see them, the Dark Ones are there.
ดักวัน มันไอ้นี่มันน่ากลัวนะเว้ย
Fear.
เราไม่มีอาวุธต่อกรมันยัง ไงฮะ
That's their weapon. That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats.
ถ้า นายฝืนมาก ไปเป็นพวกนั้นน่ะมิวแทนมันจะไอ้นี่
The Dark Ones are not simple mutants.
มันมันจะวิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่ง แม้จะมี
They're Homo novus, the next step in evolution.
แม้จะ รอด
You've heard about survival of the fittest?
พวกเราจะหายไป
Guess what? We lost.
What's happened to you, Alex?
เกิด อะไรขึ้นกับอเล็กแน่
You can go like lambs to the slaughter.
นี่นาย
I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws.
นี่คือ เขา
And I'll take more than a few of your Homo Novus with me to hell.
โมไว้เลย เจ็บ
You think you're some old movie cowboy?
ในใน ทำเหมือนหนังคาวบอยไงฮะ
Have a look, Hunter. Ten soldiers trained in combat.
เป็นทหาร เป็นแค่
Bodies broken, their minds gone.
ไอ้ดักวานมันจะทำลาย
Dark Ones! They destroyed the outer guard post!
โอ้ ถูกทำลาย เอามาละ มาละ โอ้โห โอ้โห อาการ โอ้โห ถูกโจมตีเลย คนนี่ศพจำนวนมากมาย
The devil knows what's happening out there,
โอ้โห เราอยู่กับ ปีศาจเลย
beyond your perimeter. I must go recon the situation.
เกิดขึ้นแบบเป็นไปไม่ได้
Listen carefully, Artyom.
อือหือเราต้อง
If I'm not back here by morning,
ออกไปเดินทางละ
you must get to Polis Station and find a man named Miller.
ออกจาก พื้นที่ติดห้องปืนละ
Tell him what's happened to me
เรา ก็ต้อง ดูเหมือนว่า
and what's stirring in the northern tunnels.
น่าจะอยู่ไม่ได้ละ
Show this to Miller so he knows I've sent you.
นา ยได้รู้ว่าพวกนั้นเขา ได้รู้ว่านาย
I trust everything to you, Artyom.
เป็นสปาร์ตัน
Don't let me down.
พวกเขาอาจจะไม่ทำลายเรา
If we are to survive, this threat must be eliminated,
เราอาจจะ เป็นผู้ รอดชีวิต
no matter the cost. Eliminated.
โอ้โห
Understand?
โอ้โห ออกเดินทางเลย
Hunter did not return.
ฮันเตอร์ เขาไม่สามารถกลับ ไปได้แต่
It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis,
หาทาง ที่อะไรที่ มัน
but I had given my word.
เขาจะให้งานเรา
I learned that the caravan was heading to Riga the next day
เหมือนเขาได้รับ
and needed guards.
ไม่เคยเห็นที่โอกาส ที่
I signed on for the ride.
บันไดไม่เอาละ
Не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза.
โอ้ โอ้โหร้องเพลง
Finally!
ไปฟังมาเลย
Taking your time as usual, huh?
อ้าวได้ เวลาแล้วนะ
All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us.
เกมเปลี่ยน
I'll meet you there.
โอ้ฮัล โหล
Hey, Artyom,
เฮ้ยอา เทียมอยาก
don't forget anything, huh?
อืมปลุกเราตอน
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова! Вот стоц перевертоться, кушает компот!
<laughs>
Вот стоц перевертоться и мечтает снова! Вот стоц перевертоться.
ร้องเพลงอะไร อินจะอินไปไหนกันแน่ฮะร้องเพลง โอเคเอาพอนะแม้จะคุ้มการบ้านสถานที่เหมือนดักวันจะรู้ว่าศัตรูอยู่แถวนี้แบให้เกิดโศกนาฏกรรม ทุกอย่างศัตรูตัวเก่าก็เหมือนมองหาว่าฮันเตอร์เหล่าพวกสัตว์ร้ายอาจจะเป็นพวกมาออกจากโรงพยาบาลมันจะเข้ามาให้ได้เหมือนจะแทรกแซงไอ้นี่ไอ้โรงพยาบาลอะว่ามันจะแทรกแซงขออภัยนะอันนี้อาจจะแปลถูกหรือแปลผิดอะโอ้โหมีปืนอ๋อเอ็ม
Hey, that's some nice music. Hey, uh, where did you get that record?
โอ้โหชิต
From a ranger for a ton of
โอ้ของเล่นเอามีเด็ก
How about...
มีของแค่เล็กๆน้อย
I know. How about a house where you'd like to live with your mom and dad? Oh, come on.
ๆโอ้
A big one?
อือ
So, that guy comes over and says,
โอ้โหของกิน
"Baby, if my wife could cook like you, I'd be the happiest man in the world."
อ๋อ อืมตรงนี้ป่ะ
Walking around and leaving those footprints everywhere. Not giving a damn about me.
อืมเดินตรงไหน
That's something to piss anyone off.
เดินตรงนี้ป่ะ
Didn't I ask you to stay close?
โอ้โหประชุมอะไรกันกันแน่
Tell me he's going to be alright.
ตรงนี้เป็นร้านปืน
Good weapons make good soldiers.
Yeah, this one's not bad.
Oh, great choice.
อืม
Whatever.
Drunk again.
Artyom,
Get the hell out.
เอา เทียม
where's your gear?
นาย
Look, go to the armory and get geared up.
นายต้องมีอุปกรณ์ โอเคเหมือนน่าจะเป็นอุปกรณ์
Hello, Artyom.
อ้าว แล้วเทียม
You need some weapons? Okay, let's take a look.
นายต้องการอาวุธใช่ไหม
Submachine gun, five point four five caliber, made in the armory.
โอ้ ไม่ชิกัน
It's got poor accuracy and
ดูเป็นขนาด
If not, you'll be a cleaner or a
Overheats like hell.
เคเบิลก็สอง
That's why they call it a
loader for the rest of your
จุดห้า
bastard gun.
days.
สองจุดห้า
Got both hands?
สี่เคเบิล
Got a head? Here's your gun and go, go, go.
ปืน
Never fear, it's the same
เอาล่ะ
Use short bursts,
old story.
ส่วนฉันก็อันนี้เอาไป
Artyom.
เลยกระสุน
Help yourself to some ammo too.
สำคัญ จะช่วยได้
Here's a universal charger to keep the battery powered.
ส่วนอันนี้แบตเตอรี่ จะช่วยทำให้
And a gas mask.
อ่าแก๊สแมส ก็ ไปพื้นที่
Put it on if you crossed any radiation hot zones.
เป็นของที่
Or, God help you, go up to the surface.
พระเจ้า สามารถช่วยได้
Army issue first aid kits, just in case.
อันนี้คือ อ๋อไปคิด
Okay, you're supplied, my friend.
อ่า Oh my friend
Feel free to try out your weapon on my firing range.
นายเป็นเพื่อนจริง
And uh, you try not to stick out your head too much, okay?
โอเค โอเคเนี่ยยิง ยิง ยิง ยิงกันหน้าไป เฮ้ย ยิงกัน ยิง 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 <laughs> อือหือเอาละ
You ain't gonna find anything better. Believe me, I know.
เวลาเท่าไหร่โอ้ยี่สิบหกนาที งั้นก็ผมขอปิดคลิปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อดำเนินคลิปต่อไปด้วยแรงใจก็ part นี้ก็ขอขอปิดคลิปก่อนนะ บ๊ายบาย